มาดูเรื่องนี้กันนะคะที่เขาบอกว่าเจ้าภาพทำถึงมากค่ะโดยเจ้าภาพงานนี้ค่ะได้มีการเหมาข้าวสารแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรกว่า1ตันนำมาแจกเป็นทานในงานศพค่ะ ปกติแล้วค่ะของที่ระลึกภายในงานฌาปนกิจศพนั้นส่วนใหญ่จะแจกเป็นอย่างเช่นวัตถุมงคลยาสามัญประจำบ้านยาดมหรือว่าอื่นๆแต่ที่งานนี้ชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าเจ้าภาพทำถึงมากๆโดยงานฌาปนกิจศพจัดขึ้นที่วัดบ้านปอพรานตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาเป็นงานฌาปนกิจศพของคุณแม่ยุวดีเขียนนอก ภายในงานนั้นเต็มไปด้วยพืชผลทางการเกษตรแล้วก็ยังมีสินค้าทางการเกษตรอีกหลายชนิดที่นำมาประดับประดาตกแต่งประดับเมรุเหมือนกับมาออกบูธตามงานโอท็อปกันเลยทีเดียวนะคะ โดยภายในงานจากการสังเกตเนี่ยก็พบว่ามีตั้งแต่ข้าวหอมดอกมะลิน้ำมะขามป้อมไข่นกกระทาจากอำเภอจักราช มะขามเทศเพชรโนนไทยขนมผิงทองม้วนจากอำเภอโนนไทยกล้วยหอมเสริงสางส้มโอจากอำเภอเมืองน้ำอ้อยคั้นสดจากอำเภอขามสแกแสงผักปลอดสารอีกจำนวนมากที่มาจากเกษตรกรรุ่นใหม่อย่าง Smart Farmer จาก32อำเภอเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นำมาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานฌาปนกิจศพ นอกจากนี้ทางเจ้าภาพยังมีการเหมาซื้อข้าวสารจากเกษตรกรในพื้นที่มามากกว่า1ตันเพื่อที่จะนำมาแจกภายในงานครั้งนี้ด้วย โดยทางด้านนางสาวปุญญานุชเขียนนอกบุตรสาวของผู้วายชนได้เปิดเผยว่าการที่ได้นำผลผลิตทางการเกษตรนั้นมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงานศพของคุณแม่เพราะว่าคุณแม่เองเป็นคนชอบทำการเกษตรมากๆคุณแม่ชอบปลูกข้าวปลูกพืชผักปลูกกินกันเป็นประจำกับคุณพ่อ แล้วก็ในช่วงที่ท่านป่วยก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตคุณแม่ได้สั่งเสียเอาไว้ว่าถ้าเป็นไปได้ในงานศพของแม่ให้นำผลผลิตข้าวและพืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรมาตกแต่งในงานศพ จะได้เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนและเกษตรกรและให้มอบของเหล่านั้นให้กับคนที่มาร่วมงานศพแม่ และยังมอบต้นกล้าให้กับชุมชนเพื่อที่จะนำไปปลูกไว้กินกันภายในครอบครัวเหมือนอย่างเช่นคุณแม่เคยทำค่ะ